ເມຍເຈົ້າໄປໃສຊະ?
ເມຍເຈົ້າໄປໃສ?
ໄປໃສ ໄປລະໃດ?
ມັນໄປແຕ່ດົນລະໃດເມຍເຮົາຫັ້ນ.
ຈະດົນ
ໄປໃສລະ ໄປແຕ່ດົນ.
ເອີ ໄປໃສລະ?
ມັນຕາຍແລ້ວ.
ເອົ້າ
ມຶງຫ້າມເອີຍພໍ່ເຈົ້າ ໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວ ເພິ່ນວ່າ.
ໄປເລີຍ.
ເອົາລູກກໍນັ່ງຫົວບໍ່ລູກ?
ເພິ່ນເອີຍ
ເອີ້ນວ່າແບບ
ເມຍເຈົ້າໄປໃສຊະ?
ໂອ້ ແມ່ເຮົາມັນໄປແລ້ວໃດ.
ໄປໃສ ໄປລະໃດ?
ເຂົາມາຫາຄົນໄທຖືກເນາະ.
ເອີ ໄປໃສລະ ໄປແຕ່ດົນຫະ.
ໄປ
ເນາະ
ມັນຕາຍແລ້ວ.
ມັນຕາຍເລີຍ ເພິ່ນວ່າ.
ຫ້າມເອີຍພໍ່ເຈົ້າ. ໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວ ເພິ່ນວ່າ. ເອີ
ໄປເລີຍ ໄປແລ້ວ.
ເອີ ເພິ່ນເອີຍ
ເລື່ອນໄປເບິ່ງອັນອື່ນນີ້.
ທັງວັນເຈີແຕ່ທຸກຄົນເນາະ ຟັງນີ້ລະ.
ນີ້ ນີ້
ມື້ອື່ນນະເຮົານອນຜູ້ນີ້.
ເອີ ໂອ້ ເມຍສອງຄົນ
ນອນນຳຜູ້ນີ້ ມື້ອື່ນນອນນຳຜູ້ນັ້ນ.
ໂອ້ຍ ອັນແຍກເປັນມື້
ບໍ່ໄດ້ຂາດ
ແຕ່ລາວລໍເນາະ.
ເອີ ຄືນໜຶ່ງຈັກເທື່ອ?
ຄືນລະຈັກເທື່ອ?
ບໍ່ຫຼັບບໍ່ນອນເລີຍເນາະ.
ບໍ່ຫຼັບ
ເບິ່ງເມຍເຈົ້າຫົວ.
ຖືກໃຈເນາະ.
ນ້ອງມາເນຍ.
ເມຍມັນສອງຄົນເດ້ນະ.
ຜູ້ຖາມກໍຖາມ.
ນີ້ລະ ເອົານຳຜູ້ນີ້. ມື້ອື່ນນະເຮົານອນນຳຜູ້ນີ້.
ກັນບອກກັນວ່າ
ມັນກໍລໍເນາະ.
ຄືນບໍ່?
ໂອ້ຍ ຄືນເດ້. ບໍ່ໄດ້ຂາດ
ບໍ່ໄດ້ຂາດ.
ໂດຍ
ຄືນໜຶ່ງຈັກເທື່ອ?
ບໍ່ໄດ້ຂາດດອກ.
ບໍ່ຫຼັບບໍ່ນອນເລີຍເນາະ. ເບິ່ງເມຍເຈົ້າຫົວ.
ເຂີນ
ເພິ່ນເກີນ
ເອີ
ເພິ່ນເຂີນ ອະແລ້ວ.
ເຈົ້າກໍເຮັດດູປານນັ້ນເນາະ.
พูดໄປ.
ຖາມກໍຖາມຢູ່ທີ່ບ້ານນະບ້ານ.
รู้ปะว่าผู้หญิงอะ
<laughs>
เก็บแม่เจือ
ไม่รู้อ่ะ ไม่ได้สนใจ
อ้าง
ลองแกะแล้วก็ขอหยด
ผู้หนึ่งเก็บแม่เจือ
ไม่มีอ่ะ ที่ฉันค่อยใช้
บอกมึงเอ้ยเนาะ
ค่อยดูแลแล้วมีแนะนำปะล่ะ เซรั่มแครอท
เรียนไป แต่ว่าเบิ่งอีหยังอยู่ดอก
โอ้ ดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ปาดให้ดูแบบนี้เลยทุกคน คูชั่นตลับแดงในตำนาน คูชั่น
พี่ก็
อ๋อ
ถามมาหลายเนาะ เรื่องเปลี่ยนนายจ้าง
ชาเลนจ์กินของ
บ่เห็นมันอีก เดี๋ยวก็เห็นอีก มางานจังดีเด้
มันโผล่มาอีกแล้ว ไอ้คู่อะไร
ใช้รองพื้น
มาแต่งตัวตาม
โอ้ นี่หยังบุญ
อีลินกับพวม
อืม
ลูกสาวมีแต่ผู้ชายไอ้ต่อย
อืม
ผู้หญิงไม่มีเลย
อืมไปให้มันเบิ่งกองโป้งกองดากแท้
มันเหตุงานเด้มันเมื่อสบายดากเลยเด้
อืม
ผัวมันเลี้ยงบ่เบิ่งแต่ลูก เจ้ายามได้สิเลี้ยงผัวเมีย
เลี้ยงผัว <laughs> ยามใดเจ้าจะเลี้ยงผัว
เจ้าเก่งว่ามือหนึ่งแปดเจืออีนาน
<laughs> มันสิเต้นได้ออก มันเต้นมันจะออกดังนี่ มันก็จริงแท้
มันนอนบ่หลับมือหนึ่งแปดเถื่อว่าเจ้าก็ตายว่า
โกหกหรือเปล่ากูไม่ จะไม่เท่านี้นะ
จะเก่งคือเราให้แน่
อืม
น้ำตาล กาแฟ
ไอโซ่แท้ๆเบิดดูคือสิเอา 69
เรียนไป
สีไหนนะคะ ก็จัดราคาโปรอยู่ค่ะ
อ้าว ยังอีกบัดนี้
เป็นไงเขามี
อืม อืมเอ้าคือยังไม่บ่แม่นดอก
ยังเขามีใครกินคลิปเขา
อืม อืม
อู้พี่น้องเอ้ยผู้คัน
นี่ดิ
นี่ดิ
ใดเพิ่น
โอ้เฮียนเพิ่นน่ะโอ้
คือก็ได้ไก่เนาะ
โอ้บ่ได้ขึ้นเฮียนเพิ่นก็ได้เออ
พี่น้องเอ้ยผู้คันใด
สองจัน
เอาเอา
คือก็ได้ไก่เนาะ
อืม
ได้ไก่นี่เดี๋ยวกูเอา
พี่น้องเอ้ยผู้คันใดเพิ่น คือก็ได้ไก่เนาะ
เพิ่นก็ได้
พี่น้องเอ้ยผู้คันใดเพิ่น คือก็ได้ไก่เนาะ
เมียสองคนบ่ดีอืม
พี่น้องเอ้ยผู้คันใดเพิ่น
นี่มันเป็นคนร่ำคนรวยเนาะเมียสองคนนั่นว่ะ
คือก็ได้ไก่เนาะ พี่น้องเอ้ยผู้คันใดเพิ่น
อืมเอาเรื่องเลย
เมื่อสองคนมันไม่มีข้าวกิน
คือก็ได้ไก่เนาะ
อืม
แม่ผ่าพ่อต้องเป๊ะ
เจ้าเมียคนเดียวก็มี
เจ้าล่ะบ่มี
เจ้าอ่ะ
ด้วยสูตร 2 in 1 S2 ช่วยปกป้องบ้านยาวนาน
สองคนคือเก่ายังมีข้าวกินคนเดียวก็มีข้าวกิน
ต้องสีโฟร์ซีซั่น2
เมียคือตีนนี่ เฮาคือเกิบ
เจ้าหนักกว่าเขาอีกเจ้า
ห้องตีนมัน เมียคือตีนนี่ เฮาคือเกิบ
เออ
ห้องตีนมัน
บอกกันนั้น
จำนักเจ้าเมียคนเดียวไม่มีข้าวกินมันสองคนมันมีข้าวกินก็บอกว่าแล้ว
เมียคือตีน เฮาคือเกิบ
คนเดียวก็บ่มีข้าวกินจ้ะ
ห้องตีนมัน
อืม
อ้าว
ค่ะอันนี้นะ
ไม่ต้องไปยุ่งกับใครให้เหนื่อยครับ
กูเมื่อย
เออนี่บ่เมียเพิ่น
สบายดีน้องเอี้ยว สบายดี
แม่นบ่บ่แม่นมั้ง
แล้วแล้วบ่เขาให้หญ้าให้นะ
บ่แม่น
ยังบ่ทันแล้วอยู่
คนละซุมมั้ง
โอ้ตอนนี้เจ้าอายุเท่าไหร่แล้ว โอ้บ่จักอายุตัวเอง
เอ้า
โอ้น่าสิประมาณ
สิไปแล้ว
10 ปลายปีเนาะอายุ10ปลายปี บ่ฮู้อายุตัวเองเลยเนาะ
อายุ 13 ลูกหกคน
เจ้าเท่าไหร่เจ้าอายุเท่าไหร่ เจ้าอายุเท่าไหร่เจ้าน้องล่ะ เจ้า18แต่อันนี้นั่นเจ้าก็บ่จักอายุน้องคือกันบ่
หนักว่ามัน 40
โอ้บ่จักอายุได้ทุกคนเอ้ย ได้โรงเรียนอยู่บ่บัดนี้
ยัง
โอ้บ่ได้เข้าโรงเรียน
อุ้ยทันจะไปตรงนี้
โรงเรียนมันไกลเนาะไกลจากนี่เนาะ โรงเรียนอยู่ไสอยู่บ้านต่อเรือพุ่นบ่
โดย
โอ้แต่แม่นเจ้าสิไปเจ้าต้องย่างไปแม่นบ่
ไปรถ
โอ้ไปรถแต่หากบ่ได้ไปแม่นบ่
บ่อยากไป
โอ้บ่อยากเข้าโอ้มันเฮ็ดเวียกซอยพ่อซอยแม่ดีกว่าเนาะ โอ้น้องบ่ได้เข้าโรงเรียนทุกคน
เจ้าเด้อเมื่อยน้ำปวดหากินอันนี้ คุณจอยเดียว
อ๋ออย่างนั้นมาที่นี่ ว่าไงก็ได้
พี่เท้าช่วยเขา
กินแมนกระดามคนนี้นะ เรียนไหม